เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รำพึง สุชาคโร หรือหลวงพ่อรำพึง เจ้าอาวาสวัดราชบันทม อาจารย์จิรัตน์กล้วยไม้ณอยุธยา ราชสกุลในรัชกาลที่สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อินทิรา ชิวรัม รองประธานศาลอุทธรณ์ ผู้อุปถัมภ์วัดราชบันทม นางสาวนุวดีแสงสุวรรณ ผู้พิพากษาสมทบ ศาลแรงงานภาคหนึ่ง ผู้อุปถัมภ์วัดราชบันทม นายธนศักดิ์สิริโตไพบูลย์ ผู้พิพากษาสมทบ ศาลแรงงานภาคหนึ่ง ผู้อุปถัมภ์วัดราชบันทม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการศิวิไล พวกเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปย้อนยุคประวัติศาสตร์เมื่อ 439 ปี ในยุคสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พุทธศักราช 2129 เส้นทางเดินทัพของพระนเรศ พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยา จะเกี่ยวข้องกับวัดราชบรรทมอย่างไร คุณผู้ชม เราไปติดตามสารคดีเทิดพระเกียรติ เส้นทางเดินทัพ ตามรอยเสด็จสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำนานวัดราชบรรทม พร้อมๆกันเลยค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่สอง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 18 แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์สุโขทัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2133 และเป็นเจ้าเหนือแผ่นดินล้านนา ในปีพุทธศักราช 2145 ข้อมูลจากหลักฐานพระราชพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขาเล่มที่ 1 พระนิพนธ์ในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และตำนานท้องถิ่น ได้บันทึกไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2129 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงใช้สถานที่แห่งนี้คือวัดราชบรรทม เป็นที่ประชุมกองทัพ ฝึกทหาร และประกอบพิธีพิชัยสงครามก่อนออกรบ และพระองค์มักจะทรงพักพระราชอิริยาบถบรรทมบริเวณใต้ต้นโพธิ์ ก่อนที่ต่อมาพระองค์ทรงสร้างเป็นวัดขึ้น ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ทรงได้พระราชทานนาม มวัดไว้ว่า วัดราชบันทม ปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่2 ตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระองค์ได้ทรงสร้างพระพุทธรูปนามว่าพระพุทธมิ่งมงคล ศิลปะสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ เนื่องจากพระองค์ทรงหมั่นบำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิบริเวณใต้ต้นโพ ปฏิบัติบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน เปรียบเสมือนต้นโพเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงพระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธมิ่งมงคล พระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักรบ ผู้เลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก วัดราชบรรทมหรือวัดราชบรรทมจึงมีความหมายว่าเป็นวัดของพระราชาทรงพำนักบรรทมหรือนอน และทรงปฏิบัติกิจทางพระพุทธศาสนา แปลได้ใจความว่า พระเจ้าแผ่นดินแห่งประเทศสยาม สร้างอุทิศถวายไว้ในพระพุทธศาสนานั่นเอง
เราจะเล่าประวัติวัดราชบรรทมให้ฟัง ตั้งแต่สมัยที่สร้างอุโบสถนั้น สร้างเมื่อพ.ศ. 2129 ที่สร้างอุโบสถขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าบทนี้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรท่านทรงสร้างไว้ท่านสร้างไม่ได้สร้างโบสถ์ก่อนนะ ท่านสร้างพระไว้ก่อน สร้างพระพุทธมิ่งมงคลอยู่ด้านหลังนะ ท่านสร้างไว้แล้วคราวนี้ก็เอาอิฐมาลองไว้พอลองเสร็จแล้วก็มาเอามาทำเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์มหาอุดทรงสำเภาทอง เพราะว่ามีประตูเดียว ที่หันหน้าลงตะวันตกนี่ก็มีหลังเดียว ในประเทศไทยที่ พระนเรศวรท่านทรงสร้างเขาไว้ และอีกอย่างหนึ่งข้างบนนั้นเป็นมุกประเจิด นั่นก็เขาก็เรียกว่าหอคอยของพระนเรศวรท่านคอยดูข้าศึก แล้วก็ในโบสถ์เนี้ย ความจริงแล้วเป็นมันจำเป็นจริงแล้วไม่ใช่โบสถ์ เพราะว่าพระนเรศวรท่านมาบรรทมอ่ะ คำว่าบรรทมอ่ะตอนแรกท่านบรรทมอยู่ที่ต้นโพหลังโบสถ์แล้วก็มาสร้างโบสถ์ขึ้นมาเป็นที่บรรทมของท่าน ตอนที่พอไปแล้วเขาก็ถวายเป็นพุทธบูชา ก็ต้องกลายเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์แล้วท่านขนานนามว่าให้วัดนี้ชื่อว่าวัดราชบรรทมแล้วท่านก็ไปจากที่นี่ ถือว่าภาคพระนเรศวรภาคนี้เป็นแทบจะเป็นภาคสุดท้ายของท่าน ที่เป็นพระมหากษัตริย์เขาเรียกว่าพระนเรศ ธรรมดาแล้วมีด้วยกันทั้งหมด3ภาค ภาคองค์ดำภาคพระนเรศวรภาคพระนเรศเนี่ย ภาคพระนเรศเนี่ยที่อยู่ที่นี่เรียกว่าภาคพระนเรศที่ได้เป็นมหากษัตริย์แล้ว และที่สร้างโบสถ์ไว้นี่หมายถึงว่าไว้ดูข้าศึกเฉยๆ เมื่อสมัยโบราณนั้นไว้ดูข้าศึกว่าข้าศึกจะมาทางไหน ว่าข้าศึกเมื่อสมัยโบราณนั้นเขาไม่มีทางรถ มีแต่ทางเรือ ก็ทางเรือก็หันโบสถ์ลงสู่แม่น้ำ ก็ได้ดูข้าศึกที่จะพายเรือ ผ่านไปก็มองดูว่าเขาไปทางไหนเราก็จะโจมตีถูกนะ เพราะว่า นเรศวรท่านมี ยุทธวิธีในการออกศึก ศึกนี่เขาโอ้โหนเรศวรนี่รู้สึกว่าจะ ศึกเยอะนะ ออกศึกเยอะมาก แต่ที่นี่อยุธยาไอ้โบสถ์ที่นี่เรียกว่าอยุธยาตอนกลาง ไม่ใช่ตอนต้นนะตอนกลาง ตอนปลายก็ไม่ใช่ตอนต้นตอนต้นก็ไม่ใช่มันอยุธยาตอนกลางเพราะว่าตอนกลางนั้นมันก็ ตีไอ้กรุงศรีอยุธยาแตกหมดแล้วนะ เลยถึงได้เข้ามาที่นี่เข้ามาที่วัดนี้ เพราะวัดนี้ก็จะสร้างอุโบสถขึ้นมานี่แหละ แล้วก็ท่านก็ไปก็ถวายพุทธบูชาแล้วก็เกิดมีอัคคีไฟ อัคคีคือไฟ ไฟก็เกิดมีไฟไหม้เมื่อปีพ.ศ. 2565 65 เกิดไฟไหม้ขึ้นมา เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเลยก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ต้อง ปฏิสังขรณ์กันทำจนแล้วเสร็จ แล้วก็ถึงได้มาเป็นโบสถ์เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเป็นโบสถ์ทรงเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรที่เราจะย้ายโยกย้ายอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าก็ ต่อเติมมั่งนิดๆหน่อยๆก็คือว่าที่ของมันเสียไป ก็ใส่แทน แต่จริงๆแล้วนะมันไม่น่า มันน่าจะนั่นแล้วเพราะว่าโบสถ์เนี่ยมันเก่ามากแล้ว400 กว่าปีนี่ไม่ใช่น้อยนะ
ความรักความศรัทธาที่มีต่อ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ของประเทศไทย ท่านเป็นผู้ที่กอบกู้เอกราช เป็นผู้ที่ประกาศอิสรภาพให้ประเทศไทย อยู่ยั้งยืนยงมาจนถึงทุกวันนี้ ตลอดรัชสมัยของพระองค์ ทำ ศึกสงครามมาโดยตลอด แต่ก็ชนะทุกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การประกาศอิสรภาพที่เมืองแกรง และการกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า จากนั้นเป็นต้นมาประเทศไทยสงบสุขนานถึง 15 ปี ด้วยพระปรีชาสามารถและความรักชาติความเสียสละของพระองค์ทำให้ประชาชนคนไทยมีความรักความศรัทธาในพระองค์ นอกจากนี้พระเกียรติคุณของพระองค์ก็ยังขจรกระจาย โดยพิจารณาได้จาก ในวันที่เกี่ยวข้องของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 18 มกราคมของทุกปี จะเป็นวันกองทัพไทย นอกจากนี้สิ่งที่พิจารณาได้ถึงความรักความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อพระองค์ ก็สามารถดูได้จากการสร้างพระบรมอนุสาวรีย์และอนุสาวรีย์สำหรับสักการะ การบวงสรวงในวันสำคัญของพระองค์ การสวดมนต์สรรเสริญเพื่อขอพรจากพระองค์ ตลอดจนการเคารพพระบรมรูปและเหรียญของพระองค์ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องชี้ยืนยันว่าคนไทยรักเคารพศรัทธาพระองค์ท่าน และมีการเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นทั้งประวัติศาสตร์และตำนาน ว่าพระองค์ท่านมีความรักในประเทศชาติ พระองค์ท่านเสียสละและรักประชาชน จนทำให้เรามีแผ่นดินอยู่จนถึงณวันนี้ ดังนั้น จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้คนไทยควรจะมีความรักความสามัคคี ดังเช่นพระองค์ที่ทรงทำเป็นตัวอย่างให้เห็นตลอดมา ตลอดรัชสมัยของพระองค์เต็มไปด้วยความยากลำบากในการที่จะกอบกู้ชาติด้วยความตรากตรำแต่พระองค์ท่านก็ได้แสดงให้เห็นถึงความรักชาติ ความเสียสละความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว จนกระทั่งพวกเราได้อยู่ในผืนแผ่นดินที่เป็นปึกแผ่น ดังนั้นวีรกรรมของพระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกคน ให้พวกเราได้ตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นยิ่งกว่ากษัตริย์ชาตินักรบ แต่พระองค์เป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ดังนั้นเราคนไทยทุกคนจึงควรที่จะตระหนักและรำลึกจดจำกตัญญูในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ตลอดไป
เมื่อระลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุกครั้ง ก็จะนึกถึงพลังความรักชาติรักแผ่นดินเกิดของพระองค์รักประชาชนของพระองค์ ทรงเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ทรงเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ทรงเป็นผู้นำทั้งทางจิตวิญญาณแล้วก็เป็นผู้นำทั้งในกระบวนการให้ประสบความสำเร็จค่ะ ทุกวันนี้เราดำเนินชีวิต ด้วยปัญหาต่างๆที่รุมเร้าบางครั้งเราก็จะหมดกำลังใจ บางครั้งเราก็อยาก ที่จะให้มีคนอื่นมาดึงมาช่วยเรานะคะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเราจะเห็นว่าพระองค์สร้างพลังด้วยตัวของพระองค์เอง ค่ะแล้วก็พระองค์ยึดมั่นค่ะ มีหลักยึดก็คือ ครอบครัวบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ประชาชนของพระองค์ อีกอันหนึ่ง ถ้าหากว่า เราจะนำธรรมะที่พระองค์ใช้ตลอดนะคะ ในการเป็นผู้นำ ที่นำทัพชนะทุกครั้งหรือว่าทำ กิจอันใดพระองค์ก็เป็นผู้นำที่พาทำได้สำเร็จทุกอันก็คงจะเป็นอิทธิบาทสี่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงมีเป้าหมายที่ชัดเจนพระองค์จะทำอะไรเพื่อใครนะคะ เราเองถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเราก็จะเป็นผู้ที่ ขวนขวายหาหนทางนะคะที่จะ นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ พระองค์ มีความเพียรอุตสาหะ ไม่ว่าจะ ต้องรบกี่ครั้งนะคะพระองค์ก็นำทัพเองทุกครั้งนะคะเป็นผู้นำที่ไม่ทอดทิ้งกองทัพนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะเป็นผู้นำที่ ไม่ลืมคุณงามความดีของทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่เป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นช้างม้านะคะที่เป็นผู้ เป็นสัตว์ราชพาหนะที่ พาพระองค์ไปชนะในการรบทุกครั้งนะคะ และทุกครั้งเลย ที่พระองค์ทำกิจอันใดก็จะใช้ปัญญานะคะ เข้ามาแก้ปัญหาพระองค์ไม่ใช่การเดานะคะหลายๆท่านอาจจะไปนึกถึงแต่อภินิหารนะคะ บุญญานุภาพอภินิหารของท่าน โดยเฉพาะสายมูนะคะก็จะชอบฟังเรื่องเหล่านี้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้กลับมาดูว่าสิ่งที่ท่านทำค่ะมันพิสูจน์ได้ ไม่ใช่แต่เรื่องอภินิหารแต่การใช้สติปัญญาของพระองค์นะคะ
พระเฝ้าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราช เพื่อชาติไทยและดำรงอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะพระองค์ท่านที่ได้ทำให้พวกเราได้ มาอยู่ และเป็น ขวัญกำลังใจ แก่ทุกคน ข้าพเจ้า ก็รู้สึกภูมิใจและได้มาสัมผัสกับวัดนี้ครั้งแรกในชีวิต ผมอยู่อยุธยามา70กว่าปีเพิ่งจะมาได้สัมผัสวัดราชบรรทมคือวัดนี้เดิมชื่อวัดนอก นะอันนี้เดี๋ยวประวัติของหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังแต่ส่วนผมว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณท่าน วัด ผมมาสัมผัสวัดนี้ก็ครั้งแรกก็ได้ เหมือนกับท่านยังอยู่คุ้มครองพวกเราอยู่ทุกวันนี้ให้เป็นมิ่งขวัญและเป็นกำลังใจให้พวกเราจนท่านได้เป็นถึงพระมหากษัตริย์ที่ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินเรา ขอเชิดทูล บารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ที่ ปกปักรักษาคุ้มครองและได้ทำสงครามชนะ มาหลายครั้งจนเป็นที่ประจักษ์และเลิศทูลแก่คนชาวไทย ทุกคนต้องนับถือและ เอาเป็นเยี่ยงอย่าง สมกับที่ท่านได้สะสมบารมีตั้งแต่เด็ก จนได้กอบกู้เอกราชจนสำเร็จทุกวันนี้ทุกท่านที่มากราบทุกท่านก็รู้สึกจะปลาบปลื้มปิติ
เสียงกลองลั่นของชิโย ลังฮักซิโน ก้องโหชัยยา
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง ที่ยึดถือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการปกครองบริหารแผ่นดิน ทรงนำธรรมะคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์คือพระมหาเถระคันฉ่อง ที่คอยสอนธรรมะและวิปัสสนากรรมฐาน พระองค์จึงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเดินตามรอยธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้ ดังกับการสร้างองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อพระพุทธมิ่งมงคล ที่มีพุทธลักษณะงดงามและมีเมตตา เมื่อได้ชมเกิดความสงบร่มเย็นในจิตใจขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ในส่วนบริเวณพระตำหนักหรือศาลพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลวงพ่อรำพึงเจ้าอาวาสวัดราชาบรรทม ท่านได้สร้างเป็นพระรูปหล่อทองเหลือง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งสามภาค ช่วงวัยพระชนมายุต่างๆ
ภาคนี้เป็นภาคขององค์ดำ ที่ตอนเป็นเด็กที่อยู่กับมเหกันช่องอะ แล้วก็ ตอน ชนไก่นี่เหมือนกับตอนเมื่อสมัยเมื่อตอนท่านเป็นเด็กอ่ะตอนนั้นต้นชนไก่ แล้วก็ที่ได้สร้างเขาไว้ที่วัดราชบรรทม แล้วก็ องค์นี้ หลังน้ำยุทธกคือประกาศเนี่ยประกาศลบอ่ะ ประกาศลบพอลบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีองค์นี้ ทำไว้3ภาคด้วยกันทั้งหมดมีด้วยกัน3ภาคภาคนี้หมายถึงภาคพระนเรศ ที่เป็นมหากษัตริย์ที่ครองเมืองแล้ว ที่สร้างไว้ที่วัดราชบรรทมนั้นก็มีที่นี่ที่เดียวที่เป็นภาคของพระนเรศเป็นภาคสุดท้ายเราสร้างไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2554 เลยก็เอามาปฏิปทานที่นี่ให้คนเขามากราบไหว้กัน
เสด็จสวรรคตในวันจันทร์ตรงกับวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2148 เดือน 6 ปีมะเสง สิริพระชนมพรรษา 49 พรรษาเศษ ดำรงราชสมบัติ 14 ปีเศษ สมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาจึงได้ทรงอัญเชิญพระบรมศพกลับมายังกรุงศรีอยุธยาที่วัดวรเชษฐารามโดยแต่งพระเมรุมาตรเผาพระศพซึ่งเชื่อกันว่าสถานที่เผาพระศพของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่เป็นที่ถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ระหว่างวัดวรเชษฐารามตั้งอยู่ในเกาะในเมืองตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับวัดวรเชษฐ์หรือวัดวรเชษฐ์เทพบำรุงบางก็เรียกว่าวัดเจ้าเชษฐ์ ตั้งอยู่กลางทุ่งนอกเกาะเมืองตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันถูกตั้งคำถามว่าวัดไหนกันแน่เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่นามว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นักวิชาการทางโบราณวัตถุโบราณคดีส่วนใหญ่ต่างก็เห็นว่าสถานที่วัดวรเชษฐารามเกาะในเมืองเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องจากมีหลักฐานหลายเหตุการณ์พบกรุเจดีย์ประธานมีพระอบบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย ส่วนวัดวรเชษฐ์หรือวัดเจ้าเชษฐ์ นอกเกาะเมือง นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าไม่ใช่สถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างแน่นอน เนื่องจากสิ่งก่อสร้างพระปรางประธานเป็นการก่อสร้างหลังสถาปนากรุงศรีอยุธยาหรือก่อนยุคสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แม้แต่กรมศิลปากรยังไม่สามารถชี้ชัดหลักฐานเพียงพอให้เกิดความกระจ่างชัดเจนได้เลยว่า วัดไหนกันแน่ สถานที่ไหนกันแน่ เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดราชบรรทม ปัจจุบันท่านหลวงพ่อรำพึงเจ้าอาวาสวัด ท่านเป็นพระนักป
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมเข้ามาท่องเที่ยววัดราชบรรทมแห่งนี้นะคะ วัดราชบรรทมนอกจากจะเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้ว อันมีหลวงพ่อรำพึงท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด ท่านนำพุทธศาสนิกชน ในการเผยแผ่ธรรมะ เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดราชบรรทมแห่งนี้ ยังจะเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยของพวกเรา คุณผู้ชมคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระสุพรรณกัลยา สามกษัตริย์พี่น้อง เป็นผู้พลิกชะตากรรมอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ให้กลับมาเป็นเอกราช เป็นชาติไทยของพวกเราในปัจจุบันนี้ เอาละค่ะคุณผู้ชม รายการศิวิไลหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับสารคดีตอนต่อไปได้ใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ